ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับ ปี1เล่มที่ 6 นะครับ ก็ไอโนโคจินะครับมีผู้หญิงมาหานะครับ อีกหนึ่งคนก็คือเธอชอบที่ไอโนโคจิเนี่ยวิ่งเร็วนั่นเอง ก็คือชื่อซาโต้นะครับ ซึ่งในเล่มนี้จับคู่สอบกับไอโนโคจิ ตอนนี้นะครับริวเอ็นเนี่ยเจอคนที่อัดเสียงที่เป็น spy ในห้อง C แล้วนะครับ ก็คือรู้แล้วนะครับว่าเธอเนี่ยถูกคนห้อง D หนึ่งคนเนี่ยไอคนปริศนาคนนั้นนะผมให้เป็น X นะครับบีบให้ทำนะครับไม่งั้นเนี่ยจะฟ้องโรงเรียนว่าเธอเนี่ยทำร้ายเค ซึ่งริวเอ็นเนี่ยพอได้ช่องทางติดต่อกับ X มานะครับก็ส่งข้อความไปหาว่าไอ้นั่นน่ะเป็นใครนะครับและตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรบ้าง เพื่อให้มันรู้สึกกดดันนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมีการสอบจับคู่กันระหว่างคนที่ได้คะแนนสูงสุดกับต่ำที่สุด โดยคะแนนสอบรวมของทั้งคู่ในแต่ละวิชาเนี่ยต้องผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ห้องดีนะครับเลยตั้งกลุ่มติวหนังสือนะครับเอาคนเก่งหนึ่งคนเนี่ยไปสอนคนเรียนไม่เก่งนะครับที่เหลือ โดยกลุ่มติวของไอโนโคจินะครับจะกลายเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหลักนะของไอโนโคจิในภายหลัง ซึ่งมีชื่อกลุ่มว่ากลุ่มไอโนโคจินะครับเนื่องจากทุกคนนะครับมารู้จักกันได้เพราะมีไอโนโคจิเป็นศูนย์กลางนะครับเวลาจะเที่ยวหรือไปไหนเนี่ยพวกเขาเนี่ยมักจะไปด้วยกันเสมอ ในกลุ่มนะครับประกอบไปด้วยยูคิมุระนะครับคือเป็นเด็กที่เรียนเก่งนั่นเองฮารุกะนะครับเจ้าตัวเนี่ยไม่ชอบกลุ่มพวกสาวอย่างเคอยู่แล้วนะครับต่อมาเป็นอากิโตะนะครับก็คืออยู่ชมรมยิงธนู และเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับริวเอ็นต่อมานะครับก็คือซากุระนะครับซากุระนะครับตอนแรกเนี่ยแอบตามกลุ่มไอโนโคจินะครับไม่กล้าเข้ามารวมกลุ่มด้วยไอโนโคจิเห็นเธอตามมาแบบนั้นหลายวันนะเลยลองเข้าไปคุยด้วยนิดหน่อย แต่ก็จงใจนะไม่ชวนเข้ากลุ่มนะเพื่อให้ซากุระเนี่ยพูดเข้ากลุ่มเองนั่นเอง ขณะที่กลุ่มไอโนโคจิกำลังติวหนังสือนะครับมีเด็กผู้หญิงจากห้องซีมาจับตาดูนะครับเธอบอกว่าเธอไม่ได้ถูกริวเอ็นสั่งให้มาทำแต่แค่รู้สึกสนใจเรื่องที่ริวเอ็นบอกว่ามีคนอื่นนอกจากฮิราตะหรือโฮริกิตะเนี่ยที่พังแผนเขาได้ ในการสอบนะครับโฮริกิตะเนี่ยขอตัดสินกับคุชิดะใครที่ได้คะแนนสอบมากกว่ากันเนี่ยชนะ ถ้าคุชิดะชนะนะครับไอโนโคจิกับโฮริกิตะต้องลาออกจากโรงเรียน ถ้าฝั่งโฮริกิตะชนะเนี่ยคุชิดะต้องห้ามมาขัดแข้งขัดขาห้องดีนะครับหรือให้ความร่วมมือกับห้องอื่น แล้วก็มีเรื่องการเปิดเผยอดีตของคุชิดะนะครับว่าตอนม.ต้นเนี่ยเธอเป็นคนที่ friendly มากทำให้หลายคนนะครับจะเอาเรื่องส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาปรึกษากับเธอ แล้วพอโดนเอาเรื่องชวนปวดหัวเนี่ยหลายอย่างมาใส่หัวนะครับด้วยความที่เธอเครียดจัดนะครับเธอจึงเอาเรื่องที่ได้ยินเนี่ยไปโพสต์ระบายลงในบอร์ดพอเธอโดนคนในห้องจับได้นะก็โดนเป็นเป้ารังแกสุดท้ายนะครับเธอเลยเอาความลับของคนในห้องเนี่ยมาป่าวประกาศจนทั้งห้องเนี่ยวุ่นวายไปหมดที่คุชิดะทำตัว friendly นะครับเพราะว่าคุชิดะเนี่ยชอบที่เป็นจุดสนใจ แต่ไม่ว่าเรื่องเรียนนะครับหรือเรื่องกีฬาเนี่ยสุดท้ายก็มีคนเก่งกว่าเธออยู่เสมอ เธอเลยหันมาเอาดีด้านการทำตัวเป็นมิตรใจดีนะครับและเป็นที่ไว้วางใจแก่ทุกคนแทน เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เธอเชื่อว่าไม่มีใครจะเหนือไปกว่าเธอได้ และมันยังทำให้เธอเนี่ยกุมจุดอ่อนหรือความลับของใครหลายคนไว้ได้อีกด้วยอิจิโนเซะนะครับหัวหน้าห้องบีเนี่ยโดนจดหมายใส่ความว่าครอบครองคะแนนจำนวนมากนะครับอย่างไม่ถูกต้อง โดยคนเขียนระบุชื่อไว้ว่าเป็นริวเอ็นทั้งที่จริงๆแล้วฝีมือเนี่ยน่าจะเป็นไอโนโคจินะครับสำหรับผม ซึ่งริวเอ็นนะครับก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ตัวเองเนี่ยก็เล่นตามน้ำไปนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถึงขนาดทำให้อิจิโนเซะเนี่ยโดนทางโรงเรียนสอบสวน ภายหลังนะครับทางโรงเรียนออกมาประกาศว่าข้ออ้างดังกล่าวเนี่ยเป็นเท็จเพราะถือเป็นกลยุทธ์การรวบรวมคะแนนห้องไว้ที่คนคนเดียวนะครับโอเคครับมาที่เรื่องของการสอบนะครับการสอบเนี่ยก็คือจะให้แต่ละห้องเนี่ยทำข้อสอบขึ้นมาแล้วให้ห้องอื่นทำนั่นเองก็คือให้เราเลือกนะครับว่าจะให้ห้องไหนทำแล้วก็สรุปผลการสอบนะครับคุชิดะเนี่ยแพ้นะครับเธอวางแผนที่จะโกงโดยใช้ข้อสอบชุดอื่นนะครับที่ริวเอ็นทำมาเนี่ยเอาไปยื่นแทนโฮริกิตะนะครับคุชิดะยอมรับความพ่ายแพ้แต่ก็ไม่คิดจะให้ความร่วมมือใดๆกับโฮริกิตะคุชิดะนะครับเกือบซวยด้วยซ้ำนะเพราะมีโพยข้อสอบจากห้อง C นะครับที่ได้มาจากริวเอ็นเนี่ยอยู่ในเสื้อด้วยซ้ำนะครับก็คือเหมือนไอโนโคจิเอาไปใส่นั่นแหละแต่ตัวเองน่าจะไม่ได้เอาไปใส่นะครับจากตอนที่ห้องดีนะครับรวมกลุ่มติวกันเคนะครับช่วยสร้างสถานการณ์โดยทำน้ำหกใส่คุชิดะแล้วจะขอเสื้อไปซักนี่ครับคนที่น่าจะเอาโพยข้อสอบไปใส่นะครับริวเอ็นนะครับที่ได้ยินชื่อเคอีกรอบนะครับก็มั่นใจแล้วนะครับว่าเคทำงานให้ X แน่ๆการที่ริวเอ็นนะครับเปลี่ยนใจมาหักหลังคุชิดะนั้นส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไอเอ็กที่ริวเอ็นหมายถึงนะครับได้เข้า account ปกปิดตัวตนเอาเรื่องโฮริกิตะจะลาออกเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยก็คือไปบอกริวเอ็นด้วยนะครับอีกทั้งเรื่องโพยข้อสอบของคุชิดะก็แสดงให้เห็นว่าคุชิดะนั้นวิ่งอยู่บนฝ่ามือของ X บุคคลปริศนานะครับที่ขัดขวางแผนการของริวเอ็นโดยตลอดการช่วยเหลือคุชิดะจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยเผลอๆถ้าไม่รู้เรื่องนี้แล้วเอาไปช่วยเนี่ยอาจมีสิทธิ์โดนไล่ออกแบบทั้งคู่เลยนะครับเขาจึงจำเป็นต้องยุติข้อตกลงกับคุชิดะสถานเดียวเท่านั้นงานนี้นะครับทำให้ริวเอ็นเนี่ยแค้นสุดๆเพราะเหมือนโดนหลอกใช้นะครับสุดท้ายนะครับริวเอ็นเนี่ยส่งรูปเคไปให้ account ปกปิดตัวตนนะครับก็คือไอ้เอ็กนั่นแหละแล้วบอกว่าแกต้องชดใช้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับปี1เล่มที่6นะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ